มาถึงมุมถัดไปดีกว่านุ่นนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
สตูดิโอละอ่า
เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ
อืม
ครับอ่า
รอรออยู่ว่าพี่ตุ้มจะดีไซน์ออกมาเป็นยังไง
อ่านะครับ
ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งค่ะสงสัยปกติเพราะว่าเวลาการวาดรูปเนี่ยเขาจะมีขาตั้งขาตั้งเฟรม
ครับ ใช่แล้วก็เขาจะเขียนแนวตั้ง
ใช่
ครับ
เขาจะเขียนแนวตั้งกัน
แต่ของคุณบอลค่ะเป็นยังไงนะคะแปลกมาก
อืม
วางแนวนอน
นี่
ครับ
วางแนวนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์พื้นที่ทั้งซ้ายและขวาให้โล่งหมดเลยนะครับ
อืม
มีพื้นที่ทางด้านซ้ายนิดเดียวนะครับที่เราทำเป็นชั้นไว้นะครับเผื่อได้เก็บของซึ่งความกว้างเนี่ยก็ประมาณไม่เกินสักยี่สิบห้าเซน
อืม
ที่เป็นเทคนิคที่น่ารักไปกว่านั้นนุ่น
นี่
ค่ะ
เราเนี่ยจะต้องเป็นศิลปินก็ต้องมีรูปภาพใช่ไหมฮะมีเฟรมการแขวนภาพของที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ยังไงคะ
ยังไงครับ
นะฮะเราใช้เหล็กนั่งร้านสำหรับเป็นที่นอนใช่ไหมครับแต่นี้เราใช้เป็นแค่เหล็กกล่องนะครับก็ทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นราวอยู่ด้านบนทำเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้โครงสร้างเหล็กนี้ไว้สำหรับเดินสายไฟแล้วก็ห้อยจุดไฟลงมา
ครับ
อืม
โอ้ยนี่ก็ไม่ต้องเห็นสายไฟระยงระ
ครับ
ใช่
ใช่นะครับ
ยาง
ถูกต้องนะครับผนังด้านที่เป็นก่ออิฐโชแนลของเราเนี่ยนะครับก็สปอตภาพเข้าไป
อืม
ครับ
และที่ดีไปกว่านั้นเหล็กตัวนี้เนี่ยเราสามารถคล้องด้วยสลิงแล้วก็เอาสลิงเนี่ยห้อยลงมาแขวนภาพได้
โอ
นี่แหละครับ
โดยไม่ต้องเจาะผนัง
อืม
้
นี่นะฮะ
โอ้ยนี่อันนี้ชอบค่ะจริงๆแล้วไอเดียนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถไปปรับใช้กับคนที่อยู่คอนโดคนที่ไม่อยากแบบเจาะ
นะฮะ ฮะ ครับ
เจาะผนัง
ผนังให้เป็นรูเพราะว่าการซ่อมผนังทีนี่โห
ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ้วกแตกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทำแบบนี้เทคนิคนี้นี่แจ๋วเลยอ่ะ
ครับนะฮะ นะฮะ
อืม
พี่ตุ้มค่ะนุ่นชอบไอเดียนี้จังเลยค่ะที่ที่เป็นเพิ่มพื้นที่ในการเก็บเก็บรูปภาพข้างบนเพดานอันนี้ทำยังไงอะคะ
ครับ อ่า ครับ ใช่ครับ ด้านแนวนอนเนี่ยเนื่องเราแขวนต่ำมาจากฝ้าเพดานใช่ไหมครับน้องนุ่นก็สามารถสอดเฟรมเข้าไปวางได้เหมือนกับว่าเรามี
ครับ อืม
painting อยู่บนเพดาน
โอ
โอ้
้
ช่องแสงของทาวน์เฮาส์ที่คุณบอลอยู่เนี่ยโดยปกติก็คือว่าจากสูงจากพื้นมาประมาณเมตรยี่สิบ
ปกติมันก็เป็นเท่านี้แหละนะครับตุ้มครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นช่องแสงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรเศษๆนะครับซึ่งทางด้านหน้าบ้านไปเนี่ยก็เป็นที่จอดรถของเราเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ดูไม่ดีนะครับก็เราก็ตัดสินใจใช้คำว่าอะไรนะระเบิด
ครับ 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 ระเบิด
ระเบิดนะครับก็คือว่าเจาะช่องแสงทางด้านล่างซะนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับถ้าเกิดคุณบอลจะประหยัดนะครับก็คือว่าเก็บเฟรมบนไว้แล้วก็เฟรมล่างเนี่ยก็เติมลงไปแล้วก็ใช้เป็นกระจก
นะครับ เพิ่มหน่อยนะครับ อ่า
fix
ครับ
คือเราจะเปิดรับลมได้แต่เฉพาะข้างบน
อืม
ฝั่งเดียว
ข้างล่างก็ fix ไปเพราะเราต้องการ
ครับ
อืม
แค่แสงกับ
ใช่
อืม
วิวเฉยๆคราวนี้ห้องของคุณบอลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราไปดูภาพ before after กันดีกว่าครับครับ
ครับ ครับเอาละครับไปดูภาพรวมกันครับ มาที่ทิปแรกนะครับ การออกแบบนะฮะ เราก็อยากจะให้แบบว่ากระทบกับเรียกว่าโครงสร้างใหญ่น้อยที่สุดนะครับอย่างเช่นการติดรูปต่างๆนี่นะฮะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนรูปบ่อยๆพี่บอลเนี่ยมีว่ามีรูปวาดบ่อยก็อยากจะลองมาแขวนดูเพราะว่าบางทีเนี่ยก่อนจะไปโชว์งานก็ลองแขวนดูเองก่อนว่าเฮ้ยเวลาดูในระยะแบบนี้มันสวยเปล่า
อ่า ต้องเพิ่มไหมจบ
อ่
อ่าตรง
ไหม
า
นี้นะฮะก็ถ้าเปลี่ยนมาแบบนี้นะครับให้ใช้สลิงในการแขวนรูปดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเจาะที่ผนังนี่นะครับโอ้โหไม่ดีแน่แล้วพอแขวนที่สลิงเนี่ยเรามีการให้มันแบบมีระยะห่างจากกำแพงด้วยให้ไฟข้างหลังนิดนึงนะโหเวลาดูแล้วมันแบบจ้าบอ่ะ
อ่าอืม ครับ อ่า ครับ อืม
อ่ะอีกทิปหนึ่งค่ะนี่ชอบมากเลยคือการเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าข้างล่างเราไม่สามารถวางได้แล้วเอาไว้ข้างบนแทนเลยก็ได้
เออนั่นน่ะ
อืม
สร้างพื้นที่ space เพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นพวกใต้ฝ้าเพดาน
ครับ อ่า
ครับ
นะครับ
ซึ่งอย่างที่พี่ตุ้มบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วการทำโครงสร้างเหล็กก็ไม่ได้ยากเกินไป
ใช่
ถูกต้องนะครับ
สามารถทำได้คือเรานอกจากฟังก์ชันการเก็บของเรายังได้แบบเพดานสวยๆเก๋ๆไป
นะครับ
โอ้โห
กับการ decorate ห้องไปอีกค่ะ
ถูกต้อง ใช่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถนะครับนำไอเดียดีเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการตกแต่งบ้านได้นะครับเราจะมีทิปดีๆอย่างนี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
ครับเอาละครับเสร็จแล้วนะครับบ้านของพี่บอลนะครับเป็นไงครับชอบไหมครับบ้านที่เราออกแบบให้
ชอบมากครับเนี่ยน่าทำ
อืม
อ่า
น่าทำเลยทีเดียวนะครับก็เสียสละรูปสักสองสามรูปนะก็ได้
น่าทำน่าทำ อืม
ทำไมคะทำไมต้องเสีย
แล้ว
แค่นี้
สละรูป
เอารูปเอารูปไปเนี่ยเพื่อออกเป็นทุนในการออกแบบ
อ๋อเอารูปไป
อ่า
ซึ่งมันคือคือการลงทุนในการต่อยอดเพราะว่าพอทำบ้านใหม่
ซื้อไหมอีกซื้อไหมซื้อไหมจะไปทำห้อง
เออ
เห็นมีตู้ถูกใจอยู่นะ
<laughs>
ผมบอกว่าเต้นขอฟรีดีกว่าเอาไว้เวลาแบบว่าเผลอๆก็ขอฟรีเลยไปบ้านแล้วก็เฮ้ยพี่รูปสวยนะเวลาเขาเผลอๆอาจจะให้ไงอ่
อืม อืม
อ่านะครับก็เรียก
า ดีตรงนี้แต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรจะให้อย่างนั้นวันนี้เรามีของมอบให้มากกว่า
อ่ะเรามีเรามีเสื้อให้ค่ะจาก
ครับ อืม
ขอบคุณครับ
โชว์รูมนะคะ
ครับ
ครับ
คุณบอลแล้วก็มีหนังสือ Inspiration Library จาก
นี่แหละ
เอ พี ค่ะ
เล่มนี้แหละจะได้เงินหมื่นเงินล้านจากนี่แหละ
ทำไมคะ
inspire ตรงนี้นะ
ใช
คือข้างในห่นังสือเนี้ยจะพูดถึงแรงบันดาล
ครับ
แรงบันดาลใจ
ใจในการออกแบบดูแล้วก็เป็น
ครับ
ใช่
Inspiration เผื่อได้ทำงานศิลปะด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
คือจะเห็นนะครับว่าไม่ใช่เป็นดีไซเนอร์เท่านั้นนะครับเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยแหละถ้าคุณมีแรงบันดาลใจเนี่ยคุณก็สามารถทำบ้านคุณให้สวยได้
ครับ อืม ครับ
อ่า
นั่นแหละ
นะครับ
อื
ใช่แหมพูดถึงแบบนี้แล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากติดตามโครงการใหม่ๆของ
ม
เอ พี นะคะเข้าไปดูได้ค่ะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ
ใช่ครับส่วนใครที่อยากออกแบบแบบพี่บอลนี่นะครับมีบ้านนะครับในฝันที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นความจริงแล้วมันจะสวยหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยคนเรามันคิดอะไรไปเยอะแต่พอไปทำจริงเนี่ยมันก็มีความค้านอยู่ว่าเฮ้ยมันจะอยู่จริงได้เหรออะไรแบบนี้ลองมาทำเป็น
ครับ ครับ อืม
ทรี ดี Animation ก่อนครับนี่ครับที่รายการของเราก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี่เลยครับหรือว่าจะส่งอีเมลมาก็ได้หรือว่าทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้ครับ
ครับ
เอาละครับช่วงหน้าเราจะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยสไตล์คนอื่นเป็นไงบ้างนะครับในช่วง
ค่ะ
Your Lifestyle yeah
ให้คนอื่นดูของคนอื่น
ครับ
แล้วของตัวเองล่ะบ้านไฮเฮล่ะ
ของตัวเอง ของผมไลฟ์สไตล์
ตะกี้ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันต้องงานละเอียดหน่อยบางคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมขัดแล้วมันลงสีอะไรไม่ได้อ่ะ
ครับ no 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 เราต้องมีขั้นตอนที่มันละเอียดกว่านั้นครับทำทั้งทีบ้านนะเฮไม่ทำอะไรเล็กๆหรอกครับไปดูกันครับว่าจะทำอะไรต่อหลังจากที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ
บ้านฮาเฮ ตอนการซ่อมสีเฟอร์นิเจอร์
ก่อนที่เราจะไปพ่นสีกันนะจ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยว ผมขอเวลานอก
ทำอะไร
ผมอยากรู้เรื่องบางเรื่องของน้องตั๊ก
หืม
หนูมาฝึกงานเนี่ยฝึกคณะบัญชีใช่ไหมคะ
ค่ะพอดีเป็นคนชอบคิดเลข
เหมือนกันเลย
โอ้ ยคนฉลาด
ชอบคิดเลขพี่เนี่ยชอบคิดเลขในใจ
เออ อืม
เพราะว่าพี่เนี่ยไม่คิดนอกใจอยู่แล้ว I love you
อืมไม่ชอบคิดนอกใจนี่แน่
นี่เลยอะ
ก่อนที่จะไปคิดนอกใจคิดในใจเนี่ยเรามาช่วยกันคิดก่อนว่าจะทำไงให้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้มันกลับมาสวยเหมือนเดิม
ได้เบอร์พี่มาทำไงล่ะครับ
อืม อ้าวก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพอเราขัดด้วยกระดาษทรายไปแล้วก่อนที่จะพ่นสีเราก็ต้องเช็ดด้วยน้ำมันสนหรือว่าน้ำมันซักแห้งกันก่อนนะครับอ่ะจัดการ
อืม นี่ครับจุ่มออกมานี่ครับเป็นแปรงสำหรับทาน้ำมันสนโดยเฉพาะนะครับ
อืม พอเสร็จแล้วเราก็จะมาพ่นสีกันอ่าแต่นี่ไงนี่ไงห้ามพ่นในนี้เราต้องออกไปพ่นข้างนอกที่มีอากาศถ่ายเทเพราะในนี้เนี่ยมันกลิ่นอับฟุ้งใช่ไหมมันไม่ถ่ายเทและเดี๋ยวจะเอาออกไปพ่นเนี่ยเราต้องหากระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆหรือกระดาษอะไรที่เราไม่ใช้เนี่ยไปปูรองไว้ก่อนนะสีจะได้ไม่เลอะเทอะอ่า
ได้เลย อ้าว อุ้ย ครับ อืม อ่า โอ้ครับผมไม่ยากเลย
โอเค
งั้นมาค่ะเดี๋ยวตักช่วยเอง
โอ้ยตักครับโอ้ยตักไม่ต้องครับ
อุ้ย
พี่เนี่ยผู้ชายแท่งเห็นผู้หญิงทำงานแบบนี้เนี่ยไม่ได้หรอกครับมันมันมันผิดวิสัยผู้ชายครับ
โอ้โหผู้ชายแท่งๆดูจริตจะจริตจะกล้าน
โอ้ยตายแต่ โอ้ยคิดถึงเพลงลิปออยล์แหละไม่แค่สูงนะครับเลย
อือหือไปไปยกให้เขาเลยไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวให้เขาจัดการนะไป
เอ้ย หนักเหลือเกินแต่พี่ต้องไหว
โอ้โห
ท่านี้พี่หนักอยู่แล้ว
มันหนักอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย อืม รอพี่อิงเนี่ยนานนานนะ
โอ้ยหนักเหลือเกินร้อนก็ร้อน
ขอโทษมือพี่มัน
ตายแล้วโอ้โหตำตาเลยแม่
โอ้
ไม่ได้ทับเลยโอ้โห
ย รอเล่น เออ
เออ
โอ้โหสวยงามมากเลยเหมือนใหม่เลยเนี่ย
อืมอยู่แล้วล่ะสวยไหมล่ะครับพี่โอ้โห
เออ สวยมากสวยมาก
เฟอร์นิเจอร์ผมสวยมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่หมายถึงว่าน้องเนี่ยเขาสวยมากเลย โอ้ยใจ
นี่พ่นแป๊บเดียวไปกันขนาดนี้แล้วเหรอ
ขนาดนี้แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าจ้ะ
ไปไหนอะ
อ้าวไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จะมาทำกันแบบกิจกรรมคู่รักอืม
อุ้ยตายแล้วเอาเอกสารอะไรเห็นรีบรีบรีบ
เออฝากด้วยกัน thank you มากไอคิวนะไปดีกว่าจ้าตั๊กไปโอ้ตาย
อืม
ตายแล้ว bye bye
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง อยู่กับอะไรเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เก่า เราจะวงถังแต่ก็ขาวดีนะที่รักษา